สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม PrinceBU กับ FIFA Online 3 นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดการ์ดกิจกรรมแลกเชลเป็น cash นะครับ มาเร็วมากครับ ถือว่ากิจกรรมนี้ โอเค เรามาดูของรางวัลกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่แลก 5,000 cash จะได้ 2 ชิ้นนี้นะครับ แคปซูลเบอร์17 กับการ์ด EC นะครับ บวก3นะครับ top 5 EC top 50บวก3นะครับ 1 ชิ้น ส่วนถ้าใครแลกครบต่อเนี่ยหมายถึงว่า เติม cash เนี่ยถึง 15,000 นะครับ ก็จะได้ 2 ชิ้นนั่นก็คือนี่ครับการ์ด10 ล้านนะครับ แล้วก็ การ์ด best EC 50 วงโบ best World Legend 2 ชิ้นนะฮะ3ใบสรุปการ์ดนะครับ ถือว่ารางวัลโอเคนะ150ได้15,000 cash 15,000 cash หรือเติม150นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ เอาเลย เลย มาจะได้อะไร นะครับ ไอ้พวกนี้ค่อยว่ากัน อ่ะเอาการ์ดนี้ดีกว่าลุ้นกว่านับ EC Top 50 นะครับ ใครแพงแพ้โอ้โห ยังคงเป็นเบลนะครับ เบลกับโดนี่ราคาเฉียดๆกันเลยเนาะนะครับ ไม่ เสียเวลาเลย ใบนี้ ใครจะมาวะ คิดมันก็ได้อะ เมสซี่ก็ได้อะ เปิดมาฟึบ มัสซิยาน <laughs> ของโซนี่มัสซิยานครับผม เอาแล้ว ล้างไม่ดีแล้ว <laughs> โอเค ต่อไป การ์ดที่2ครับ นอ EC 50 รวม World Best World Legend นะครับใบแรก เอโดโดวากาสนะครับเอโดโดวากาส ใบที่2ใบที่2บราโว <laughs> บราโว <laughs> นะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าจะบอกว่าขาดทุนก็ไม่ใช่นะ ถือว่ากลางๆแล้วกันเนาะนะครับ โอเคสำหรับใครที่นะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กำลังใจด้วยนะครับ ใครที่ได้เจ๋งๆ เปิดได้แบบหลักร้อยล้านหลักได้ World Best หรือได้ World Legend อะไรเงี้ย มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ